กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในท้องทะเลลึกสีฟ้าสดใสมีเงือกน้อยชื่อเลอาอาศัยอยู่กับครอบครัวของเธอในอาณาจักรปะการังที่งดงามใครๆต่างชื่นชมในความร่าเริงและความอยากรู้อยากเห็นของเธอแต่เลอามีความฝันหนึ่งที่แตกต่างจากเงือกคนอื่นๆคือเธออยากสำรวจโลกเบื้องบนที่ที่มีทั้งแสงแดดลมพัดและสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์ วันหนึ่งขณะที่เลอากำลังว่ายน้ำเล่นกับเพื่อนปลาตัวจิ๋วชื่อมานี่เธอสังเกตเห็นแสงระยิบระยับจากผิวน้ำโอ้นั่น อะไรมานี่เราต้องไปดูให้ ได้เลอาตื่นเต้นมากจนแทบจะว่ายขึ้นไปทันทีแต่มานี่รีบห้ามไว้ เดี๋ยวเราจะไปดูโลกเบื้องบนได้ยังไงเราเป็นเงือกนะมานี่ตัวสั่นด้วยความกลัว แต่เลอายิ้มกว้างและพูดว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ แล้วเธอก็พุ่งตัวขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว เมื่อโผล่ขึ้นมาเลอาก็ตะลึงเธอเห็นท้องฟ้าสดใสเมฆลอยปุยขาวและเรือลำหนึ่งที่ลอยอยู่ไกลๆว้าวนี่เหรอโลกของมนุษย์เธอกระซิบกับตัวเอง ทันใดนั้นเองเลอาเห็นมนุษย์คนหนึ่งกำลังว่ายน้ำแต่เขากลับจมน้ำลงไปเราต้องช่วยเขาเลอาไม่ลังเลเลยเธอรีบว่ายน้ำเข้าไป ไปและพามนุษย์คนนั้นขึ้นฝั่ง เมื่อมนุษย์หนุ่มตื่นขึ้นมาเขาเห็นเงือกน้อยยืนอยู่ข้างๆแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรเลอาก็รีบกระโจนลงน้ำหายไปเลอาพูดขึ้นมาว่าอู้หวุดหวิดไปถ้าเขารู้ว่าเราเป็นเงือกเรื่องคงใหญ่โตแน่จากวันนั้นเลอาก็เริ่มผจญภัยขึ้นมาบนโลกมนุษย์บ่อยขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการแอบฟังเพลงของมนุษย์หรือแอบชิมผลไม้ที่หล่นลงมาในทะเลเธอรู้สึกว่าโลกบนผิวน้ำช่างน่าตื่นเต้นไม่แพ้ท้องทะเลลึกเลย และทุกครั้งที่เลอากลับลงมาใต้น้ำเธอก็มีเรื่องเล่าสนุกๆให้ครอบครัวและเพื่อนๆฟังเสมอแม้บางครั้งมานี่จะบ่นเรื่องความเสี่ยงแต่เงือกน้อยเลอาก็ไม่เคยหยุดค้นหาความมหัศจรรย์ใหม่ๆบนโลกเบื้องบน